สวัสดีครับ พลจาก Thanya Auto ครับ เดี๋ยวนี้เรานะครับมาอยู่กันที่โชว์รูม Tesla นะครับเซ็นเตอร์ตรงสุขาภิบาล 3 วันนี้เราจะพาเข้ามาดูในส่วนของตัว Tesla ตัว Highland นะครับตัวใหม่ที่เพิ่งมาลงแล้วนะครับรถโชว์ที่โชว์รูมเรียบร้อยนะครับ มีทั้งหมด 3 สีนะครับ ตอนนี้มีสีขาว สีแดงนะครับ แล้วก็สีเทาที่เอามาโชว์นะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือสีดำ ก็ตัวนี้สีดำไม่ได้โชว์ และพิเศษ มีภายในสีขาวมาแล้ว เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ภายในสีขาวโคตรหล่อ เรามาดูในส่วนของภายนอกก่อนนะคร่าวๆ เราไม่ค่อยอยากจะเดิน เพ่นพ่านเยอะนะครับ ในโชว์รูมลูกค้าดูค่อนข้างเยอะ ก็ในส่วนของไฟหน้าก่อน ไฟหน้ามีความคมขึ้นนะครับ เล็กขึ้นก็จะมีความเป็นเหยี่ยว คมสปอร์ตมากในส่วนของตัวไฟหน้าลองดูนะครับ นะสวยแล้วก็ในส่วนของเส้นสายด้านข้างก็จะคมชัดยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ฝากระโปรงท้ายคมกริบเลยรอบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ ที่โดดเด่นมากรอบนี้สวยกว่าเดิมค่อนข้างเยอะมากนะครับ ในส่วนตัวไฟท้าย เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ ในส่วนตัวไฟท้าย โอเค แล้วก็ในส่วนของซอฟต์แวร์ ตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์ 4.0 นะครับ เพราะงั้นความไหลลื่นหรือความเสถียรก็จะมากขึ้นจากของเดิมที่ผมใช้อยู่ ก็มีความเสถียรโคตรๆแล้ว แต่ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน 4.0 และเป็นซอฟต์แวร์ 4.0 แล้ว เพราะงั้นเสถียรขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ ฉลาดขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ที่สำคัญ คุณลองดูว่าของเดิมของผมจะมีในส่วนตัวเซ็นเซอร์ 8 จุดนะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์แล้ว ใช้เป็นกล้องในการคำนวณผล ระยะห่างจับในเรื่องของการชนใช้เป็นกล้องจับแล้ว อย่างที่บอกว่าซอฟต์แวร์ 4.0 แม่งโคตรเจ๋ง แล้วก็ในส่วนของตัวภายใน เดี๋ยวเราพาไปดูมี ambient light มาให้ด้วย เปลี่ยนสีได้ผ่านจากหน้าจอนะครับ แล้วก็มีจอแอร์หลัง ตัวนี้มีมาให้แล้ว สามารถเล่น YouTube ได้Netflix นะครับ Disney พวกนี้สามารถได้หมดเลย แล้วก็ปรับเบาะนะครับ ปรับแอร์ วิทยุ ทุกอย่างควบคุมได้จากจอหลังได้เลย แล้วก็ที่สำคัญรถวิ่งดู YouTube ได้ด้วยสำหรับจอหลังนะ จอหน้ายังไม่ได้นะครับ อันนี้อันตรายเป็นเรื่องของกฎหมาย โอเค ก็ รายละเอียดนะครับ ตอนนี้รถเปิดตัวมามี 2 รุ่น ก็คือในส่วนของตัว Long Range นะครับ ก็คือจะเป็นตัวท็อปและ 1,899,000 กับตัวเริ่มต้นเรียวไดก็อยู่ที่ 1,599,000 ก็ไม่รวมค่าสีไม่รวมค่าเบาะนะ ค่าเบาะสีขาวเพิ่มอีก 50,000 นะครับ สีขาวสีแดงพวกนี้มีค่าสีอยู่แล้วเหมือนเดิมตามเดิมเลย โอเคก็อย่างที่บอกว่า สวยอะสวยมาก ถ้าใครสนใจผมกระซิบบอกนะ รถผม มาเอาไปขายให้ครับนะโมเดล3นะครับรถแร Performance นะครับตัวท็อป ตัวใหม่มาไม่มี Performance รถผมใครอยากได้ก็ทักมาของแต่งเดี๋ยวถอดออกให้ ของแต่งก็ล้านกว่าแล้วตอนนี้ที่อยู่ในรถเดี๋ยวผมย้ายมาใส่ตัวใหม่เอา ถ้าใครอยากได้รถผมก็สกิดมานะครับโอเคก็ อันนี้ในส่วนของตัว รถนะครับ Tesla ที่มาเปิดตัวเพิ่งเปิดตัวเลยก็ รอส่งมอบนะครับหลังจากนี้ใครที่จองล็อตแรกคร่าวๆนะครับรับรถได้ก็ประมาณสักธันวา นะ เขาบอกประมาณสิ้นเดือนธันวาน่าจะรับได้แล้วล็อตแรกสำหรับลูกค้าที่จองเอาไว้ก่อนแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับที่คุณดูคลิปเราก็ จองตอนนี้ก็คือรับต้นปีหน้าแล้วนะครับก็สักประมาณสักมีนาแล้วนะครับคิวประมาณนั้นแล้ว ลูกค้าจองเยอะมากครับ Tesla อย่างที่บอกนะเท่าที่ใช้มาก็ รถมันเป็นรถที่เสถียรนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับรายละเอียดข้างในนิดนึงเดี๋ยวรอ ลูกค้าท่านอื่นเขาชมรถก่อน เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูโอเคเดี๋ยวตามไปกันครับ มาครับผมก็เดี๋ยวพาเข้ามาดูด้านในนะครับหลักๆเลยในส่วนของพวงมาลัยก่อนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือในส่วนของพวกตำแหน่งเกียร์ไฟเลี้ยวก้านสวิตช์ต่างๆไม่มีแล้วนะครับมารวมอยู่ในนี้หมดแล้วอันนี้ไฟเลี้ยว เห็นไหมโคตรเจ๋ง เห็นไหม กดจากตัวนี้ได้เลย นะครับ เปิดไฟหน้า นะครับเปิดจากตัวนี้เลย ไฟหน้าเปิดปิดได้เลยเห็นไหมที่ปัดน้ำฝน นะครับกล้องรอบคัน นะครับพวกนี้มีให้หมดแล้ว นะครับรวมอยู่ในนี้หมดแล้วแล้วก็เกียร์ตำแหน่งเกียร์ไม่ได้อยู่ที่พวงมาลัยนะอยู่บนนี้มันจะเป็นทัชสกรีนหมดเลย ตอนที่เราเหยียบตอนที่เราสตาร์ทรถนะครับมันจะมีตำแหน่งเกียร์บอกอยู่ตรงนี้แล้วก็ฉุกเฉินพวกนี้ไม่ใช่เป็นปุ่มนะเป็นทัชสกรีนหมดเลยเนี่ย เป็นทัชสกรีนหมดเลยเนี่ยแค่แตะเฉยๆ โคตรเจ๋งบอกเลย แล้วก็ในส่วนของตัว Ambient Light มีมาให้ครบหมดแล้วคอนโซลหน้าประตูหน้าคู่หน้าประตูหลังนะครับมาให้ครบหมดแล้วแล้วก็ ในส่วนของการปรับเปลี่ยนเข้าที่ตัวไฟได้เลยแล้วก็เปลี่ยนสี นะ เปลี่ยนสีผ่านหน้าจอเลย จิ้มเปลี่ยนได้เลยครับจะเอาสีไหนสีขาวก็ได้นะครับหรือจะเลือกจากแม่สีตัวนี้ก็ได้ที่เราเลือกเอาไว้ นะครับพวกนี้ นะ เจ๋งบอกเลยครับโคตรแจ๋ว แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์หลังนะครับตัวนี้ จะมีแอร์หลังมาให้นะครับแล้วก็มี YouTube ให้ นะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกในส่วนของการใช้งานต่างๆได้ที่หน้าจอ นะครับผมเลือกผ่านจากหน้าจอด้านหน้าแล้วกันนะก็สามารถปรับเบาะด้านซ้ายได้ นะครับเห็นไหม ตัวเนี้ยตัวเก่าจะมีปัญหากันมากว่าถ้าเกิดมี ลูกนั่งหรือแฟนนั่งด้านซ้ายแล้วถ้าเขานอนแล้วเราอยากปรับเบาะให้เขาเราปรับไม่ได้มันต้องเอื้อมไปนี่ถูกไหมมันต้องค่อมตัวเขาปุ่มด้านข้างก็ไม่มีอันนี้เราปรับที่หน้าจอได้เลย นะครับหรือคนด้านหลังนะครับก็สามารถปรับให้ได้ นะครับ ขึ้นมาปุ๊บเราก็ปรับได้เลย เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะสะดวกมาก ตัวนี้ มันเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญมากครับตัวนี้ แรงลมนะครับแล้วก็สามารถปรับแรงลมได้แบบนี้เลย แยกส่วนกันนะซ้ายขวา ของคนนั่งด้านหลัง ลดแสงได้ลดความ แรงลมได้นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากด้านหลังนะครับ หน้าจอด้านหลังเขาสามารถปรับได้หมดเลย ในเรื่องของตัวYouTube นะครับก็สามารถเลือกเล่นได้เลย แล้วก็ตอนที่อย่างที่บอกว่าตอนรถวิ่งก็ด้านหลังสามารถดู YouTube ได้เสียงออกลำโพงปกติ นะครับ เห็นนะบอกแล้วว่ามันมีฟีเจอร์อะไรขึ้นมาที่เจ๋งๆเยอะเลยนะครับสำหรับซอฟต์แวร์ 4.0 ตัวนี้ที่พัฒนาเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญประตูปิด เสียงจะแน่นแล้วก็ ดูแน่นดูเบากว่าของเดิมเยอะมากตัวโมเดล3ตัวนั้นปิดเสียงแรงดังมาก นะครับตัวนี้จะแน่นมากตึ๊บเลย เสียงต่างกันเลยครับในเรื่องของประตู โอเคก็เก๊ะนะครับเก๊ะเก็บของ ที่วางแก้ว นะครับมีให้เหมือนเดิมแต่ก็ มีการเก็บซ่อนนะครับ ได้เรียบเนียนกว่าเดิมของเดิมจะมีช่องวางแก้วอยู่ตรงนี้ นะครับไม่มีที่ปิดตัวนี้มีที่ปิดมาให้แล้ว แล้วก็เก๊ะเก็บของพวกนี้พัฒนาขึ้น เก๊ะเก็บของเปิดเบามาก เห็นไหมครับเปิดเบามาก ของเดิมเปิดนี่แป๊กล่วงลงมาเลย ตัวนี้พัฒนาเพิ่มขึ้นมาแล้วแล้วก็การเก็บเสียงนะครับเขาบอกว่าเก็บเสียงดีกว่าตัวเดิม ทั้งรอบคันเลยเขาเก็บเสียงมาดีกว่า โอเคเพราะงั้นเสียงภายนอกเข้ามาในรถน้อยกว่าเดิม มีแต่ของที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับอ๋อแล้วก็ที่ตัวเบาะคู่หน้ามีพัดลมด้วยนะครับ ตัวเบาะก็ตัวหนังจะเป็นหนังรูนะครับหนังเจาะรูมาแล้วนะครับทั้งคู่หน้าเลยแล้วก็ด้านหลัง นะครับ ก็จะสามารถ เปิดพัดลมได้นะครับ ที่ตัวเบาะนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ดีๆนะครับที่ใช้ในบ้านเราเพราะว่าหลายๆคนขึ้นมาร้อนนะครับหรือเล่นกีฬาพวกนี้ก็กางเกงเปียกเสื้อเปียกบ้างอะไรเงี้ยด้านหลัง ก็จะช่วย มีลมที่ตัวเบาะ ก็ เป็นฟีเจอร์ที่แจ๋วเจ๋งอีกหนึ่งอย่างนะครับ โอเคสรุปรวมๆนะครับ ก็ Tesla นะครับไฮแลนด์ แจ๋วบอกเลยครับ ขายดีแน่นอน แล้วก็ด้วยราคาที่ปรับลดลงมานะครับ ผมมองเลยบอกเลยครับว่า แจ๋ว แล้วก็ที่สำคัญผมบอกเลยนะ บอกเพื่อนๆเลย ก็ ในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ เหมือนเดิมสินค้าเราใช้แบรนด์ yuxi สินค้าผมเตรียมไว้ให้แล้วธันวาล็อตแรกที่รับรถนะครับ ลูกค้าสนใจนัดคิวเข้ามาได้เลย ผมเตรียมของไว้ให้หมดแล้วนะครับ ในส่วนของตัว Tesla Highland Model 3 ตัวนี้ ก็เรียนเชิญพี่ๆนะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่ร้าน Thanya Auto ได้เลย ก็พบกันนะครับที่ร้านผมได้เลยสวัสดีครับ